เพิ่งตื่นเหรอ
หนูเพิ่งตื่นอ่ะ หนูเพิ่งตื่น
โหวันนี้ใส่เชือกใส่โซ่ใหญ่มากตาเก็บขี้ให้หน่อย
เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมตาเพิ่งมาเนี่ยแอบไปไหนมา
แอดไปหาหมอมากินกล้วยไหมอุ้ยมดแดงอะจุน
ทำแจงเหรอ
โหมดแดงจริงๆ
ทำแจงเฮ้ยอย่าวางจี้อย่าวาง อย่าวางจี้เอากล้วยมาดิ
เดี๋ยวกล้วยให้แป๊บนึงใจเย็นๆมาเร็วกินกล้วยไหม จุนมานี่มาน้อง ใครคือคนสวย
หนู
อ่ะ
หนูคือคนสวย
อ้าวอ้าวทำไมไม่กินล่ะลูก ทำไมทำไมจุนไม่กิน พี่อ้อสวัสดีค่ะ
ทำไมไม่ทำไมไม่ไออ่ะ
กินดิ
หนูเพิ่งตื่นอ่ะ
เอากินกินกล้วยกินกล้วย กินดีๆค่ะ
มันต่อยฝรั่ง
เหรอ
ฝรั่งไม่ไม่ซื้ออาหารไม่มันอ่ะมันต่อยฝรั่ง
มันต่อยจะจุนต่อยเหรอ
เออต่อยฝรั่ง
ไปจอยเลยอ่ะแบบแบบว่าฝรั่งไม่เชื้ออาหารให้อ่ะแล้วก็แบบมายืนดู
มายืนมายืนดู
มายืนดูอ่ะไม่เชื้ออาหารให้หนู หนูก็เลยจ่อยเลย
เอาแม่มานาเดี๋ยวแอดเทให้ลูก อ่ะ เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ แม่กล้องมันไม่กล้องมันไม่นิ่งนะ
ขาตั้งกล้องไม่มีใช่ไหม
เออไม่รู้ไปไว้ไหน
ให้แอร์เอาไปไว้ไหนอ่ะ
ไม่อยู่แอดก็ไม่อยู่
อ่ามันไม่มีกล้วยอ่ะ
เอามานี่มาลูกมามาตรงนี้ก่อนน้องจูน จูนจูนทำอะไรเพิ่งตื่นค่ะตื่นแล้วก็เดินมาให้ไลฟ์เลยเนี่ย จูนอะ จูนกล้องไม่นิ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะแม่แม่
หนีจะจะบอกว่าให้หนี อาจารย์บอกว่าให้หนีเยอะอ่ะ อาจารย์บอกว่าให้หนี หนีไปไหนไม่รู้
มากินกล้วยมาจูน น้องมานี่ก่อนได้ไหม มาเร็ว จูนจูนมานี่ค่ะใครชื่อจูน
หนู หนูชื่อจุนอันนี้แม่หนู
เอาดีๆดิเอาดีๆดิกล้องอะไม่นิ่งเลยอะถือ อ้าปากเร็วจุนทำไมน้องไม่อ้าปากล่ะลูก
อ้าอ้าปากอยู่เนี่ยแต่ว่าเพิ่งตื่นอะแบบว่าเพิ่งตื่นก็เลยแบบไม่ค่อยจะสนุกเท่าไหร่อ่ะ
แม่มนาโอ้ยแม่มนาโอ้ย โอ้ยควายขาเลย อ่ะแม่มนาอ่ะลูกอ่ะเอาล่ะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
แม่แม่แม่รอแป๊บนึง
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาอ้าปากสิ
หนูไม่อยากอ่ะ
เร็วกินไหมแล้วแม่มนาไม่กินแล้วน่ะเอออ่ะ จุนมานี่มาน้องจูน น้อง เอ๊ะทำไมมันเป็นงี้แม่เดี๋ยวต้อง